คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเริ่มต้นมาจากเมนบอร์ดตัวนี้นะครับเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นของ ASRock รุ่น เอ บี สามห้าศูนย์ Gaming ITX มาเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะครับผมถ้าเกิดกล้องไม่โฟกัสก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะผมเนื่องจากว่าเลนส์กล้องผมเหมือนมันจะมีปัญหานะฮะต้องขออภัยจริงๆมาเริ่มกันที่พระเอกของงานนี้เลยนะครับผมพระเอกของงานนี้เนี่ยเป็น ซี พี ยู ที่ผมเบิกใหม่เลยเรียกได้ว่าคลิปวิดีโอนี้เข้าเนื้อเน้นๆนี่คือ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสาม น่าจะประมาณ สี่จุดสาม นี่แหละ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับผม ชื่อง่ายๆ มีสติกเกอร์ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้าพัน Series นะครับ ก็ยืนยันว่าเป็นมือหนึ่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้ง ซี พี ยู ลงบนเมนบอร์ดกันดีกว่า คลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นกึ่ง Full Build ด้วยนะฮะ หรือก็คือประกอบเกือบเต็มนั่นแหละนะฮะ ก็จะสอนประกอบไปในตัว จากนั้นก็ง้างตัวล็อก ซี พี ยู ขึ้นมาให้มันตรงนะฮะ ต่อมาก็เอา ซี พี ยู ขึ้นมานะฮะ นี่มันอยู่ในแพ็กเกจอย่างดีเลยนะครับ วิธีการแกะก็ง่ายๆ นี่มีอยู่ตรงนี้ เป็นบากเล็กๆที่เขาทำไว้ให้นะฮะ ผมเอานิ้วโป้งนะฮะสอดเข้าไปจับในลักษณะประมาณนี้ เหมือนมือถือนะผมเอานิ้วโป้งสอดเข้าไป ค่อยๆรีดมันนะครับ รีดขอบๆพวกแพ็กเกจนะฮะนี่พอรีดออกปุ๊บก็จะได้ประมาณนี้ หัวตัวอักษรนะครับผม อันนี้ดูแบบง่ายๆ basic เลย หัวตัวอักษรนะฮะให้มันชนกับขอบอย่างนี้ นี่โอเค จับอย่างนี้ พยายามอย่าจับแบบแรงมากเกินไปเดี๋ยวขางอเอานะเห็นไหม ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี เนี่ยมันจะค่อนข้างเปราะบางหน่อยนะฮะ วงเล็บที่เป็น เอ เอ็ม โฟร์ นะฮะผมที่เป็น socket เอ เอ็ม โฟร์ ถ้าพลาดนิดเดียวตกนิดเดียวนี่คือจบเลยนะฮะ ขางอขาหักกันนี่ก็อืมลำบากเลย ทีนี้ก็เอาวางลงไปนะครับ นี่ง่ายๆจากนั้นก็เอาขาตัวนี้ง้างปิดลงมา easy และซิงค์ที่เราจะใช้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นตัวนี้ฮะของ Jonsbo ในรุ่น เอช พี สี่ร้อย เอส ในความดีงามของเขาเนี่ยก็คือมันเตี้ยนะฮะ แล้วมันก็ค่อนข้างระบายความร้อนได้โอเค หมายหมายถึงว่าโอเคประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็ถ้าเกิดว่าเป็น ซี พี ยู ที่ไม่ได้ปล่อยความร้อนสูงเนี่ยไอตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะจบมาแกะเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อการเสียเวลา ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรมาก ข้างในนะครับก็จะเป็นพัดลมของทาง Jonsbo นะฮะ เป็นซิงค์ลม Jonsbo นี่ โอ้ ไอ ดี Cooling ไอชิบหายเอาจริงๆ ไอตัวเนี้ยผมซื้อมาจากพี่ๆในกลุ่ม ไอ ที เอ็กซ์ Thailand นะครับผมอ่าแกบอกว่าจริงๆ พัดลมของ Jonsbo เนี่ยมันก็ขนาดเดียวกันนี่แหละ แต่แค่ว่าใบพัดลมมันหักนะครับ แกก็เลยเอาของ ไอ ดี Cooling เนี่ยมาทาบและเทียบดู ซึ่งมันก็พอดีเป๊ะเลยนะฮะ ก็โอเค ให้อภัยได้ แกลดราคาตั้งครึ่งหนึ่งใครจะไม่ซื้อ <laughs> ต่อไปก็ติดตั้งในส่วนของขากล่อง pocket นะครับ ก็จะมีพวกขา อันนี้ขาอะไร ขา Intel นะฮะ เราไม่ใช้นะครับ ถุงเปล่า อันนี้ขา Intel นะฮะ not Intel เราไม่ใช้ เราใช้ เอ เอ็ม ดี นี่ เอ เอ็ม ดี นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็วางเทียบลงไป แล้วก็วันนี้มีไอเทมมานำเสนอนั่นก็คือตัวนี้นะครับของ Trigon นี่คือ เออมันไม่โฟกัสอ๋อโอเค โฟกัสแล้ว นี่คือไขควงไฟฟ้าครับ เป็นไอเทมที่ผมควรมีนานแล้ว แต่เพิ่งซื้อมาใช้งานนะครับ ของค่อนข้างดีเลย เวลาเราหมุนสว่านเห็นไหม มีไฟให้ดูด้วย โคตรเจ๋งนะฮะ วิธีการติดตั้ง sink ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ hardcore หน่อยๆนะฮะ ก็ให้มันคว่ำนะฮะ พอคว่ำเสร็จแล้วเนี่ยทีนี้เราก็เอาซิลิโคนเนี่ยมาป้ายตรงนี้ได้เลย โดยซิลิโคนที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่ฮะ Arctic เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ เอาไม่โฟกัสอีกแล้วไอเวียนเอ้ย Arctic เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ฮะผมซื้อมานานมากๆดูจากสภาพกล่องโอ้แน่นแน่น ใช้งานครั้งล่าสุดวันไหนวะเนี่ยหนืดชิบหายเลยอ่ะโอเคทีนี้เราก็เอาซิลิโคนป้ายลงไปตรงนี้ นี่ไว้ตรงนี้พอหยด นิดเดียวพอนะฮะพอได้แบบนี้แล้วผมจะไม่เกลี่ยใดๆทั้งนั้นนะฮะผมจะปล่อยให้มันเป็นวงกลมไปเลยทีนี้เราก็เอาเมนบอร์ดของเราเนี่ยคว่ำลงไปพอคว่ำแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะฮะก็จะมีขาเนี่ยเล็ดลอดมาตามรูนะฮะทีนี้เราก็วาง แผ่นครอบนะฮะ แผ่นครอบ จากนั้นก็เอาน็อตค่อยๆขันลงไปขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องลงแรงเยอะ โอเคขันประมาณนี้จากนั้นเราจะใช้ความรุนแรงนิดหนึ่งนะฮะนี่เลยสวมไปอย่างนี้ปุ๊บจากนั้นก็ครอบน็อตลงไป โอ้โหดีไปไหนนะครับอย่าลืมซื้อมาใช้กันนะครับ Trigon นะครับผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์หรอกแต่แนะนำของดีจริงและในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยผมรู้สึกว่าแรม สิบหก กิกเหมือนจะไม่พอใช้แล้วนะครับและแน่นอนในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ยังใช้แรม สิบหก กิกอยู่เช่นเคยนะ <laughs> เนื่องจากว่าแรมในสต็อกมีแค่นี้นะครับถ้าเกิดจะถอดจากเครื่องหลักมาเนี่ยเดี๋ยวไม่ทำงานกันพอดีฉะนั้นนี่คือแรมจากทาง Kingston นะฮะในซีรีส์ HyperX ทั้ง Beat แล้วก็ Fury นะฮะมันก็คล้ายๆกันนิดนึงแต่ก็น่าจะใช้งานด้วยกันได้นะฮะวิธีการติดตั้งแรมนะฮะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแค่เราง้างที่เป็นตัวล็อกอย่างเงี้ยง้างออกนะฮะทั้งสองข้างเลยแต่อันนี้มันมีแค่ข้างเดียวเพราะฉะนั้นง้างแค่ข้างเดียวพอดูบากให้ตรงนะฮะนี่ดูบากให้ตรงเทียบบากก่อนเลยก็ได้ อันนี้ต้องพับลงมานี่อย่างนี้นะฮะเออนี่ โอ้โหแรมไม่เท่ากัน <laughs> อันหนึ่ง HyperX Beat อันหนึ่ง HyperX Fury อะไรกันวะเนี่ย <laughs> เราก็จะได้ก้อนประมาณนี้เลยนะครับอืมดูเป็นก้อนๆดีนะฮะโอเคในส่วนของด้านหลังนะฮะก็จะมีในส่วนของช่อง เอ็ม ดอท ทู ตรงนี้และในปี สองพันยี่สิบห้า พูดอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> เอส เอส ดี นะครับผมก็ควรที่จะเกิน ห้าร้อยสิบสอง กิกได้แล้วนะฮะหรือ ห้าร้อย กิกขึ้นไปเป็น หนึ่ง เทได้แล้วและในวิดีโอนี้แน่นอนผมก็จะใช้เป็น สองร้อยห้าสิบ กิก แหกทุกกฎของการพูด สองร้อยห้าสิบ กิกครับ มันมีอยู่ในสต็อกผมแค่นี้ ผมไม่มีนะ มีมีแค่นี้ ก็ใช้แค่นี้ สองร้อยห้าสิบ กิก เป็นแบบ SATA ด้วยนะประเด็นไม่ใช่ เอ็น วี เอ็ม อี เพราะฉะนั้นความเร็วก็ประมาณ สี่ห้าร้อย นะฮะ โอเค เสียบลงไปอย่างนี้ แล้วก็ประกบลงไป เอาติด งานเล็กก็ต้องใช้กับไขควงเล็กนะครับ อ่า งานค่อนข้างเนียบเลย ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ ใช้ได้ เอาละ เราหมดธุระกับไอ้ก้อนนี้แล้วนะครับผม นี่ พอใส่ทุกอย่างเสร็จปุ๊บก็จะแน่นๆประมาณนี้เลยนะครับ ให้ความรู้สึกแน่นๆ นี่ด้านหลังก็ เอส เอส ดี ใส่เรียบร้อยหมดแล้ว แรมใส่เรียบร้อย ต่อไปจะเป็นพระเอกของงานนี้นะครับผม นี่คือเคสของทาง เอส เค ที ซี เอ ศูนย์ เก้า ไอความที่เคสตัวนี้เนี่ยมันเล็กมากๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีคนแนะนำให้เล่นกัน ตอนที่ผมซื้อมาผมยังงงงวยอยู่เลย กูซื้อมาทำไมวะเคสตัวนี้ดองกันมา สองสาม เดือนนะฮะ งงเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรา unbox กันเลยดีกว่านะครับ ด้านในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้เลย เป็นไง เล็กกระจิ๋วหลิว ดังใจเลยไหมล่ะทีนี้ เล็กกว่าไอ้ เค สามเก้า ที่ผมเคยจับอีกนะครับ ที่ระบายความร้อนนี่ก็แทบจะไม่มีเลย เคสนี้เป็นแบบสไลด์นะฮะ เวลาแกะก็ค่อนข้างง่ายนะ เหมือนเคสใหญ่ๆนั่นแหละ ภายในเคสก็จะมีที่ใส่ เอส เอส ดี แบบ SATA นะครับ หนึ่งแถว โอ้แม่เจ้า แล้วนี่อะไรเนี่ย ไหวไหมเนี่ย และนี่ก็คือพระเอกอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นลูกพระเอกแล้วกันเรียกอย่างนี้ เรามีสาย พี ซี ไอ Riser ที่เป็นแบบสายเราก็เรียกว่าสาย แต่อันนี้มันเป็นแผ่นผมขอเรียกว่าแผ่นแล้วกันนะครับ ความที่มันต้องสั่งจากนอกอย่างเดียวนะฮะ ไอแผ่นเนี่ยผมได้จากพี่คนไทยมานะครับ ก็ขอบคุณพี่คนนั้นจริงๆ ถ้าไม่ได้ไอแผ่นเนี่ยผมติดตั้งการ์ดจอแยกไม่ได้เลยนะฮะ เพราะไอเคสตัวนี้เนี่ยเป็นเคสที่แบนมากๆ ใส่การ์ดจอได้เพียงแค่หนึ่งสล็อตเท่านั้น และต้องเป็นความยาวที่ไม่ยาวเกินไปด้วยนะประเด็น เป็นเคสที่โคตรแบบกฎมันจะเยอะอะไรนักหนาวะ ก่อนอื่นเลยผมว่าไอสาย ยู เอส บี หน้าเคสเนี่ยถ้าไม่ถอดนี่คือจบเลย โอเค พอเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ดูโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ แต่ก็จะเอ่อดูแหว่งๆไปหน่อยนะครับ ในส่วนของ สามจุดศูนย์ หน้าเคส ต่อไปนะครับ เราไม่ควรที่จะลืมสิ่งนี้ เวลาเราประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเกิดลืมสิ่งนี้นี่คุณได้รื้อใหม่แน่นอนนะฮะ และลูกของลูกของพระเอกในคลิปวิดีโอนี้ครับ นี่คือ power supply แบบ Flex ยู หนึ่ง power supply ที่เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้แล้วในปัจจุบันนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาราคาค่อนข้างโอเคเลย สองร้อย กว่าบาทนะฮะ ความจุประมาณ สองร้อย วัตต์ แต่จริงๆก็ไม่น่าถึงหรอก ร้อย กว่าๆนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณนี้ ไอตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากจีนครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามถึงคุณภาพอะไรมาก เอาแค่พอใช้งานได้ก็พอ ฮึบ โอ้โห แคบมาก เป็นเคสที่แคบสุดๆเลย นี่ประมาณนี้ ทีนี้จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยากประมาณหนึ่งแล้วในการที่จะเอาเมนบอร์ดยัดลงไปในเคสนะครับ เนื่องจากว่าเมนบอร์ดของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ้วนท้วม ถ้าเกิดยัดลงไปตรงๆนี่คืออาจจะมีขูดขาดบ้าง เพราะฉะนั้นยัดลงไปตรงๆนั่นแหละถูกแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ย ต้องค่อยๆเบามือหน่อย อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ได้รูปทรงประมาณนี้นะฮะ แต่ยังไม่เสร็จดี เราต้องมาเดินสายกันก่อน นี่เป็นสายที่ power supply ตัวนี้มีให้นะฮะ มี ยี่สิบสี่ พิน หนึ่ง หัวตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสาย ซี พี ยู power นะครับ ไฟเลี้ยง ซี พี ยู นั่นเอง แปด พิน หนึ่ง หัวโดดๆเลย อันนี้สาย ยี่สิบสี่ พิน เสียบลงก่อนเลยนะครับ ทีนี้ก็สาย ยี่สิบสี่ พิน ม้วนๆไว้ฮะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่เป็นสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู ลอดใต้ผ่านนี้ และการ์ดจอที่ผมจะใช้ในคลิปวิดีโอนี้ฮะ อย่างที่ผมบอกว่าเราต้องการ หนึ่ง สล็อต และนี่คือสิ่งที่มันตอบโจทย์ผมที่สุด นี่คือ Power Color ในซีรีส์ ไอ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ หนึ่ง สล็อต บาง ห้า เซน ยาวก็นิดนึงก็ใช้ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าผมใส่การ์ดจอตัวนี้เข้าไปเนี่ย เล่นเกมบอกได้เลยว่าตายนะฮะ ตายจริงๆ การ์ดจอตัวนี้มันเล่นเกมเบาๆอ่ะได้ ถ้าเกิดไปเล่นเกมพวก Triple A อะไรเงี้ย จบนะฮะ ตายคาที่เลยนะฮะ ความแรงมัน หนึ่งศูนย์สามศูนย์น่ะ ซึ่งแน่นอน ผมไม่ใช้ฮะการ์ดจอตัวนี้ และการ์ดจอที่ผมจะใช้ในคลิปวิดีโอนี้ครับ นี่เลย หนึ่งพัดลม สองสล็อต จบเลยนะฮะ แล้วมันจะใส่ยังไงล่ะลูกพี่ ไหนบอกว่าเคส มันต้องการหนึ่งสล็อต และนี่คืออะไรอ่ะลูกพี่ ลูกพี่จะทำมันยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะลื้อการ์ดจอตัวนี้ให้มันเหลือหนึ่งสล็อต เราทำอะไรกับมันได้บ้างครับ และนี่คือเคสของเรา และนี่คือการ์ดจอ ถ้าเกิดไปวางปุ๊บ ความยาวของการ์ดจอพอดีแล้วค่อนข้างที่จะพอดีเลย มา เดี๋ยวเรามาลื้อกัน หลังจากที่เราขันน็อตยึด sink ออกหมดแล้วนะครับ ภายในการ์ดก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่เลย โล่นๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นไง เหลือแต่ sink ครับ กับตัวชิปการ์ดจอ ทีนี้เราก็ต้องมาถอด backplate ด้านหน้าของเขาครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้นสำหรับนายพีครับ กลายเป็นหนึ่งสล็อตละ การ์ดใบนี้ถ้าเกิดไม่มีพัดลมสามารถใช้งานได้ไหม ก็ยังใช้งานได้อย่างปกติฮะ แต่แค่ความร้อนมันจะไม่ปกติแค่นั้นเอง จากความร้อนที่มันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เจ็ดสิบ ก็จะกลายเป็น แปดสิบ หรืออาจจะแตะ เก้าสิบ เลย ฉะนั้นเราจะมาหาทางแก้กันต่อไปครับ มาเดี๋ยวเรามา test กันอีกรอบครับว่าการ์ดจอของเราเนี่ยมันสามารถเสียบลงไปในเคสของเราได้นะครับ ได้พอดีฮะ ได้พอดี แต่ด้วยความที่การ์ดของเราเนี่ยมันเป็นการ์ดที่ขนาดปกตินะฮะ ซึ่งเคสตัวนี้ต้องการขนาดที่เป็น low profile ก็คือตัดครึ่งหนึ่งของการ์ด ฉะนั้นการระบายความร้อนของ sink ซี พี ยู เนี่ยก็จะลำบากหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันต้องเอาลมร้อนตลอดเลย เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเราผ่านแล้วในส่วนของการ์ดจอ ทีนี้เราต้องหาในส่วนของตัวยึดด้านหน้าตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้การ์ดจอของเราเนี่ยมันเอ็นเอียงอย่างนี้และด้วยความที่ผมไม่ได้ประกอบเคสนี้เป็นรอบแรกนะฮะ ผมเลยมี item เตรียมไว้อยู่แล้ว นั่นคือสิ่งนี้ฮะ ดูประหลาดหน่อย นี่คือ backplate ที่ถูกเตรียมมาอย่างหยาบๆนะครับทำจากกล่องลำโพง Fantech นะครับผมตัดแบบหยาบๆเลย มีช่อง ดี วี ไอ ดี ครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงเป๊ะนะครับทำแบบหยาบๆ ออกมาแบบหยาบๆเลย วางเทียบลงไป <laughs> ดูภูมิใจไงไม่รู้ เรียบร้อยได้ที่ยึดละติดตั้งกันแบบหยาบๆเลย ด้วยความที่เราเป็น ดี ไอ วาย ฮะ ผลที่ได้ก็จะประมาณนี้ฮะโอ้เหลือจะเชื่อนะฮะนี่เราหาไม่ได้จริงๆครับในส่วนของ backplate ตัวเนี้ยผมหาที่มันขนาดเดียวกันไม่ได้จริงๆจริงๆเคสเนี้ยพร้อมใช้งานแล้วมีองค์ประกอบครบแล้วนะครับครบทุกอย่างเลยแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยยังรู้สึกว่าจากการที่ผมถอดซิงค์การ์ดจอเนี่ยความร้อนที่ตามมามันจะต้องมากแน่ๆฮะและนี่คือทางแก้ของผมนะฮะเป็นทางแก้ที่เรียกได้ว่างานค่อนข้างหยาบเลยนี่คือพัดลม สิบสอง เซนที่ใช้ในเคสทั่วๆไปมีพัดลมใหญ่ก็ต้องมีพัดลมเล็กและนี่คือพัดลมเล็กที่ผมสั่งมาเพิ่มอีกสองตัวครับไปให้สุดครับหยุดที่งบหมด <laughs> ไอตัวนี้เป็นพัดลมขนาดห้าเซนสองตัวครับผมจะเอามาติดตั้งลงในเคสนี้แหละเดี๋ยวเราไปโมกันอีกรอบครับ อืมน่าจะได้แล้วล่ะนี่ฮะเสร็จเรียบร้อยครับนี่คือพัดลมที่ถูกโมเรียบร้อยนะครับผมใช้ไฟสามพินนะครับ คือการโมอย่างเงี้ยถามว่ามีผลเสียยังไงไหมผมไม่รู้นะครับก็รู้สึกว่าเอ๊ะในทางทฤษฎีที่ผมคิดไว้ในหัวเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้มั้งใช้แค่การปล่อยไฟหนึ่งสายให้กับพัดลมสองตัวเนี่ยก็น่าจะได้แหละแต่ประสิทธิภาพพัดลมเนี่ยแค่จะ drop ลงหน่อยในความคิดของผมก็คิดแค่นี้แหละนะครับคือในตอนแรกอ่ะผมว่าจะเอาพัดลมสองตัวเนี่ยพัดลมเล็กเนี่ยติดข้างบนอย่างนี้เลยซึ่งผมมองแล้วอ่ะผมดูแล้วยังไงมันก็ดูไม่สวยเท่าไหร่นะก็เลยรู้สึกว่าอืมงั้นเอามาไว้ข้างล่างนี่แหละพัดลมตัวนี้นะครับผมจะให้เขาทำหน้าที่ดูดความร้อนที่อยู่ภายในพวก ซี พี ยู อะไรพวกเนี้ยเออความร้อนที่มันสะสมตรง ซี พี ยู อะไรเงี้ยดูดออกมาข้างนอกนะครับผมเป็นพัดลมดูดออกส่วนพัดลมใหญ่ก็ดูดเข้าประมาณนั้นก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเคสตัวนี้ในที่สุดเขาก็จะมีพัดลมระบายความร้อนออกสู่ภายนอกสักทีนี่ฮะเห็นไหม สองตัวอยู่ตรงนี้ ใช้เวลานานพอสมควรเลยกว่าที่จะติดตั้งมันได้นะครับ ไม่นับเวลาโมมันอีกโคตรนาน มาเข้าสู่ช่วงการ test เกมกันเลยดีกว่าครับ และเกมที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ก็เป็นเกมยอดฮิตอย่าง Delta Force โดยการปรับตั้งค่านั้นผมปรับอยู่ที่ Full เอช ดี Graphic Preset ผมปรับที่ Low Super Resolution Mode เนี่ยผมใช้เป็น เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สาม นะครับ Super Resolution ผมปรับที่ Balance NVIDIA Reflex Low Latency ผมปรับที่ Low Latency ครับ
We crushed
Clear the area! Much obliged! Enemy down!
the enemy forces.
Need help! Tango down!
No secrets under my arrow.
Look out, grenade! Finish them all!
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two. Objective Bravo two lost.
Don't stop firing!
Combatants in Objective Bravo one have been eliminated.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ test เกมเมื่อกี้นี้เหนือความคาดหมายของผมมากเลยนะครับตอนแรกผมคาดหวังว่ามันจะเล่นที่ Full เอช ดี อย่างต่ำๆเนี่ยหกสิบไม่เกินนี้นะครับแต่นี่คือมันก็แทบจะเรียกได้ว่าเกินหกสิบผมภูมิใจมากนะสำหรับเคสตัวนี้ไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้นะครับประกอบเสร็จแล้วก็อวยหน่อยแล้วกันนะ <laughs> จริงๆเหตุผลที่ผมประกอบเครื่องนี้เนี่ยหลักๆเลยคือผมจะขายนั่นเองฮะผมจะขายเมนบอร์ดแหละแต่ด้วยความที่ขายเมนบอร์ดตัวเดียวมันดูเหงาๆนะฮะผมก็เลยประกอบทั้งเครื่องแล้วก็จะขายกันในวิดีโอนี้นี่แหละครับท้ายคลิปนี่แหละสำหรับเครื่องนี้เปิดราคาตามนี้เลยนะฮะราคาก็ราคาทุนนะครับผมอ้างอิงจากราคาใน Facebook นะครับแล้วก็ของบางอย่างที่มันเป็นมือหนึ่งอย่าง ซี พี ยู เนี่ยผมอ้างอิงจาก Shopee นะนอกนั้นก็มือสองเครื่องนี้เนี่ยหลักๆเลยความร้อนนะฮะถ้าเกิดเล่นนอกห้องแอร์เนี่ยร้อนแน่ๆนะฮะเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นี่มีให้เห็นแน่นอนนะฮะอุณหภูมินะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถทักเข้ามาที่ใต้เม้นปักหมุดนะครับผมก็จะปักหมุดเพจไว้สำหรับใครที่สนใจเงินทั้งหมดที่ได้จากการขายเคสนี้ผมก็จะไปทำโปรเจกต์ต่อไปหมุนโปรเจกต์ไปเรื่อยๆฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าวงการ ITX เนี่ยมันยังไปต่อได้อีกนะฮะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีคอมที่เล็กกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม